สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง MISS พรมแสงค่ะสำหรับวันนี้เราก็มา ข้างหลังนี่เองค่ะ นี่น่ารักมากเลยค่ะ ที่เรามาก็น่าจะเป็น ที่เขาจัดงานกันนะคะ หรือว่าถนนคนเดินนั่นเอง เราก็เลยมาตอนเช้านะคะ เราก็เลยมาถ่ายบริเวณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะ ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเรานะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเราในวันนี้ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นรูปดาวต่างๆนะคะ ข้างหลังอีกอันนึงก็จะเป็น โต๊ะนะคะ โต๊ะที่เอาไว้ ทำบุญแล้วกันนะคะ เอาไว้ทำบุญนะคะ เราก็เลยมาลองถ่ายบริเวณนี้นะคะ เพราะว่าเรามากับแม่นะคะ เราก็เลยมาลองถ่ายตอนเช้าดูนะคะ เพราะว่าแม่ของเราไป ซื้อของนะคะ เราก็เลยมาลองถ่ายดูนะคะ เพราะว่ามัน สวยมากเลยนะคะ ตอนกลางคืนก็น่าจะสวยน่าดูนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น โต๊ะเก้าอี้ต่างๆนะคะ ไว้ทำบุญค่ะ อันนี้ก็คือ บริเวณ ถนนคนเดินนะคะ ตอนเช้านะคะ เราก็เลยมาลองถ่ายบรรยากาศนี้ดูนะคะ สวยมากเลยนะคะ เราก็ลองมานั่งดูนะคะ ลองถ่ายรูปต่างๆ แล้วก็มาลองนั่งดูนะคะ เราก็เลยมาลองนั่ง โต๊ะแบบนี้นะคะ นี่ข้างบนก็จะเป็นรูปดอกไม้ยักษ์สีชมพู ใหญ่ยักษ์แบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
Wow!
ก็จะเป็น ช่อดอกไม้แบบนี้นะคะ ช่อใหญ่มากเลยค่ะ เราก็เลยมานั่งตรง ที่เขาจัดงานเลยค่ะ ข้างหลังก็จะออกมาลักษณะ เป็นตาข่ายแบบนี้นะคะ นี่เป็นไม้ ล้อมที่นั่งแบบนี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นชุ่มชื่นมากเลยค่ะ เราก็เลยมานั่งถ่ายบริเวณนี้นะคะ นี่คือมุมทั้งหมดของเขานะคะ
สวยมากๆเลยนะคะ นี่คือดอกไม้ ของเรานะคะ ดอกไม้สีชมพูนะคะ ดอกไม้ยักษ์นะคะ อยู่ข้างบนนะคะ เราก็เลยมาลองถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากเลยค่ะ นี่คือ ที่นั่งที่เรามานั่งนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บรรยากาศเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ สามารถนั่งพัก หายร้อนได้เลยนะคะ ลักษณะก็ออกเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เป็นไม้ล้อมรอบแบบนี้นะคะ ดูเหมือนช่อดอกไม้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย